สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจักรี Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้จักรีก็จะพา มาอัปเดตนะครับ GPX DRONE กันบ้างนะครับ ช่วงนี้กระแสเป็นยังไงกันบ้างนะครับ GPX DRONE นะครับในยุคของโควิดนะครับ สามารถสร้างผลกระทบอะไรกับโดรนได้บ้างนะครับ ถ้าพูดถึงกระแสโดรนนะตอนนี้นะครับก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ดีอยู่นะครับยังมีคนหาสนใจเยอะอยู่นะครับผม ก็จะมี inbox เข้ามาสอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไม่เงียบนะครับ เพราะตัวรถรุ่นนี้นะครับราคาค่อนข้างถือว่าประหยัดเลยนะครับราคาถูกนะครับขับขี่ท่องเที่ยวนะครับเดินทางไกลนะครับมีหม้อน้ำให้นะครับ หม้อน้ำของเขาก็อยู่จะอยู่ตรงข้างเครื่องเลยนะครับ ในส่วนของหม้อพักน้ำนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเช็คระดับได้นะครับก็จะมีในขีดของ ระดับ ขีดแม็กนะครับก็อยู่ขีดบนนะครับแล้วก็ ขีดต่ำสุดนะครับ ระดับน้ำนะครับอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ สามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับวิธีเช็คก็ตั้งรถให้ตรงก่อนนะครับถึงจะเช็คได้นะครับสีเขียวๆก็คือเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับเป็นสารที่เคลือบนะครับกันสนิมด้วยนะครับ ไม่ควรที่จะนำน้ำเปล่านะครับในการเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ รุ่นที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นโดรน keyless นะครับตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับ ราคาจัดจำหน่ายหน้าร้านหน้าตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ สีเหลืองค่อนข้างสวยเลยนะครับเหลืองตัดดำนะครับแล้วก็ แฟริ่งตรงแก้มนะครับก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ ซึ่งจะมีทุกคันเลยนะครับจะเป็นสีพิเศษนะครับยกเว้นตัวรถสีพิเศษนะครับก็จะเป็นตรงแก้มก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ แต่รุ่นสีอื่นก็จะมีอ่าเนี่ยครับ เป็นสีพิเศษติดมาให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของแฟลิ่งแก้มนะครับ แล้วก็ แฟลิ่งท้ายตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นสีพิเศษนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตัวพิเศษนะครับ ตอนนี้ตัวรถเราก็มีพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ เป็นสีที่ ฮอตฮิตเลยนะครับ ในช่วงที่กำลังเปิดตัวนะครับ มียอดจองที่เยอะมากนะครับสำหรับตัว โดรน Special นะครับ ส่วนโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นที่ยังมีอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่จัดผ่านธนาคารเท่านั้นนะครับ จะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ แต่สำหรับใครที่ทำการผ่อนผ่านหน้าร้านนะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ โปรโมชั่นก็สามารถ ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ฟรีดาวน์เลยนะครับ แล้วก็จักรีขอเคลียร์ประเด็นหน้าตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า มีลูกค้าบางท่านนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามนะครับว่า สนใจนะครับ ที่จะออกรถตัวของฟรีดาวน์นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขของธนาคารด้วยนะครับ อยู่ที่ขั้นตอนในการตรวจสอบเครดิตของลูกค้านะครับ อย่างแรกเลยนะครับจักรีก็จะทำการถามลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้านะครับ เคยผ่อน เคยผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อของทางธนาคารนะครับ ถ้าคุณเคยมีประวัตินะครับ เคยผ่อน อะไรสักอย่างนะครับ ของธนาคารมาก่อนนะครับ ก็ถือว่าลูกค้ามีเครดิตแล้วนะครับ อ่า บางคนก็คิดว่าจะออกฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นต่อไปเลยนะครับ เป็นข้อต่อไปนะครับ ก็คือหนึ่ง อ่าคุณเคยผ่อนแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองคือเขาต้องไปเช็คก่อนว่า อ่าลูกค้ามีประวัติ การผ่อนชำระล่าช้าหรือไม่นะครับ หรือว่าช่วงโควิดนี้นะครับ ขั้นตอนการเช็คนะครับ ของธนาคารก็รู้สึกจะละเอียดนะครับ ยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมบางคนก็จะโดนทำไมสงสัยนะครับ ว่าผมก็เคยผ่อนธนาคารอยู่ แต่ทำไม ออกฟรีดาวน์ไม่ได้นะครับ อ่า ธนาคารเขาก็ไปเช็คนะครับ ก็ เหตุผลทำไมไม่ได้ก็คือหนึ่งเลย ในช่วงโควิด อ่ารอบแรกรอบสองที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีโครงการนะครับ ว่า โครงการพักชำระหนี้นะครับสามเดือนอย่างเงี้ยครับพักชำระหนี้สามเดือนนะครับ ก็จะมีผลสำหรับเครดิตลูกค้าด้วยนะครับ เวลาถ้าเราจะไปออกรถคันต่อไปนะครับ เพราะว่าธนาคารเขาอาจจะดูแล้วนะครับ ขนาด รถที่เรากำลังผ่อนอยู่ณตอนนี้นะครับ เรายังมีปัญหายังแบบ เข้าร่วมโครงการขอพักชำระหนี้นะครับสำหรับรถคันต่อไปก็อาจจะยุ่งยากขึ้นนะครับ เขาอาจจะพิจารณาจากตรงนี้นะครับจักรีก็จะมีเหตุผลของจักรีนะครับ เพราะว่าอิงมาจากข้อมูลจริงเลยจากประสบการณ์จริงที่จักรีเคย เจอมานะครับผมอย่างลูกค้าบางท่านก็ไม่เข้าใจนะครับว่า เนี่ย หาว่าจากกีนะครับ โฆษณาเกินจริงนะครับ อ่า ไม่เห็นออกฟรีดาวน์ได้จริงเลย ทุกคลิปนะครับจากกีจะแจ้งทุกคลิปนะครับ ว่าสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจจากกีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ อย่างบางคนนะครับ ไม่เคยมีเครดิตกับธนาคารมาก่อนเลย ยังไม่เคยผ่อนอะไรกับธนาคารมาก่อนเลย คุณจะเลือกที่ฟรีดาวน์เลย มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ อย่างบางท่านนะครับ ยังไม่เคยผ่อนอะไรกับธนาคาร แต่คือหนึ่ง อ่าบ้านของลูกค้านะครับ เปิดร้านนะครับ เป็นร้านค้าวัสดุนะครับ ร้านค้าใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้สามารถออกฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับ คือเขาจะเช็คที่เครดิตนะครับ เงินเข้าออกบัญชีนะครับ ก็จะเช็คจากตรงนี้นะครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับ หรือว่าเป็นพนักงานทั่วไปนะครับ รถคันแรกนะครับ การที่เราจะออกรถคันแรกได้หนึ่งนะครับ ขั้นต่ำเลย อย่างน้อยเราก็ต้องดาวน์อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพื่อ ให้ยอดจัดมันลดน้อยลงนะครับ ก็จะสามารถขอกู้กับธนาคารได้นะครับ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ยก ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือตัวนี้นะครับ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทใช่ไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ กรณีถ้าผ่อนกับธนาคารนะครับ ก็ก็จะ เป็นภาคบังคับนะครับ ต้องทำประกันรถหายเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นภาคบังคับของธนาคารเลยนะครับ ก็ บวกเข้าไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อย่างไม่มีเลยนะครับ ลูกค้าต้องมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในการออกรถ คันแรกนะครับ เงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับค่าประกันนะครับ ตรงนี้เราต้องมีนะครับ ขั้นต่ำอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อย่างลูกค้าบางท่านถ้า ตังยังไม่ถึงก็อดใจรออีกนิดนะครับ ตัวรถยังมีมีมาเรื่อยๆนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับ เก็บเงินดาวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วคุณก็จะไม่ลำบากด้วยนะครับ อย่างบางคนก็ เจอมานะครับ แบบว่า อารมณ์หัวร้อนมาเลย แบบว่า อ่าผมจะผ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับ เดือนประมาณพันกว่าสองพันกว่าเนาะพันกว่าผมก็จะคิด อ่าจากกี้ก็จะคิดคำนวณว่าละ ว่า ลูกค้าจะผ่อนเดือนพันกว่ายอดจัดลูกค้าต้องเหลือเท่าไหร่ถึงจะผ่อนเดือนพันกว่าได้นะครับแต่กี้ก็คำนวณให้ถูกต้องนะครับ คิดดอกเบี้ยตามหน้าร้านจริงเลยนะครับ คือลูกค้าต้องได้ดาวอ่า อยู่ประมาณ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะครับ ก็คือยอดจัดเหลือน้อย ระยะการผ่อนยาวสุดก็สามปีใช่ไหมครับ สามสิบหกงวดก็อยู่ประมาณพันกว่าผมอ่าแต่กี้ก็คิดคำนวณให้แล้วนะครับ อ่า ลูกค้าก็โวยวายคือผมต้องการออกรถแล้วก็จะผ่อนอยู่เดือนประมาณพันกว่า ก็คือเอาง่ายๆลูกค้าอยากออกรถแบบ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ แล้วก็จะผ่อนเดือนอยู่พันกว่า มันเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของทางร้าน ไม่ว่าธนาคารก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ ทุกคน คืออย่างน้อยลูกค้าต้องมีเงินดาวน์นะครับ ในการจะออกรถนะครับ ยิ่งต้องการค่างวดที่ถูกลง อ่า คุณก็ต้องอ่าวางดาวให้เยอะที่สุดนะครับ ทำให้ยอดจัดมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ระยะการผ่อนสูงสุดก็คือสามปีนะครับ ไม่มีแบบอ่าสี่สิบสองเดือนนะครับสี่สิบแปดเดือน อันนี้ไม่มี เพราะว่า ยอดจ่ายของตัวรถนะครับ ราคามันไม่ถึงแสนนะครับ มันราคาเจ็ดหมื่นนะครับ มันสามารถจัดได้เพียงสามปีเท่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่า โปรนะครับ โปรหน้าร้านหรือว่าโปรทางธนาคารที่เขาแจ้งมาอาจจะยืดระยะการผ่อนเป็นสี่สิบสองเดือน หรือว่าสี่สิบแปดเดือนอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็ต้องรอทางโปรโมชั่นของธนาคารหรือว่าของหน้าร้านเองนะครับ แต่ตอนนี้ที่มีก็คือสามสิบหกเดือนเท่านั้นนะครับ อ่า อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจJAKKREEนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาโวยวายJAKKREEแบบ อ่า พี่โฆษณาเกินจริงนะครับ อ่าทำตามที่ผมขอไม่ได้ อันนี้มันก็มันเป็นไปไม่ได้จริงๆอะครับ ก็คือ ไม่เสียตังค์สักบาทในการออกรถ แล้วก็แถมยังจะผ่อนเดือนประมาณพันกว่ามันเป็นไปได้ เป็นไปได้ยากมากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้JAKKREEก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เงื่อนไขการผ่อนอะไรพวกนี้นะครับ ผมลูกค้าต้องเข้าใจJAKKREEด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะออกรถนะครับ สามารถ แอดไลน์เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับ เพื่อขอข้อมูลเงื่อนไขการผ่อนนะครับ หรือว่าปรึกษา แนวทางในการออกรถนะครับ สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามJAKKREEได้เลยนะครับ ผมJAKKREEยินดีตอบนะครับ โอเคนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องJAKKREEด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ